อ่าครับเช้านี้เช้านี้เราก็อยู่ที่ร้านพี่สมพรนะครับ ฟ้าบ อ่าร้านมีหยังแหน่เนาะครับขายหยังแหน่ครับ
ก็มีส้มตำไก่ย่างนี่ล่ะจ้า
ไก่ย่างเนาะ
จ้า
ซุมนี้เนาะไม่จักบาทครับซุมนี้ครับ
ไอ้มียี่สิบกับสิบบาทจ้า
อ๋อฟังนี่ยี่สิบเป็นบ่
แม่นจ้า
ฟังนี่ยี่สิบบาทเด้อครับเด้อ อืม ฟังนี่ก็สิบบาทเนาะ
จ้า
มีประมาณนี้ เมนูอ่าตำมีหยังแหน่ครับ
ตำ ไอ้ปูปลาร้าตำไทยตำแตงตำถั่วล่ะจ้า
อ๋อ
ธรรมดา
ประมาณนี้
บ่มีแต่ตำปลา
<laughs> ขายมาจากปีแล้วครับนี่ครับ
ประมาณห้าหกปีน่ะจ้ะ
อยู่นี่เลยแม่นบ่
แม่น
ปักหลักอยู่นี่เลยแม่นบ่อ๋อ
ไปเรื่อยๆไปโรงงานนำ
อ๋อไปเรื่อยๆ
คือขายอยู่นี่ถึงสิบโมง
จ้า จ้า
สิบโมง
เจ็ดโมงฮอดสิบ
แม่น
อ๋อ
โมง
ตอนนี้ก็จะไปโรงงานครับไปหาเที่ยง
ตั้งแต่เช้าอยู่นี่
แม่นฮอดสิบโมง
สิบโมง อ๋อก่อนก่อนฮอดฮอดเย็นสักสวัสดิ์เนาะ
แม่นจ้าแม่น
แม่น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตอน
แล้วก็ที่ย้ายไปไสต่อครับ
ตอนนี้ก็จะไปนี่แหละครับโรงงานสามโรงงานนี่แหละติดกันนี่แหละ
ไปโรงงาน
อ๋อบางกอก
บางกอกบิ๊กชิคเก้น
อ๋อ
แล้วก็เทพปินโชนี่แหละโรงงานเนี่ย
อืม ละแวกนี่เนาะ
ครับครับเนี่ย
อืม เป็นมาจังไดครับจึงได้มาขาย ตรงนี้ความเป็นมาจังไดเนาะ
หมายถึง
<laughs> จุดเริ่มต้นเป็นมาจังได
จุดเริ่มต้น ก็คือ
แต่ก่อนเฮ็ดงานโรงงานบ่หรือว่าจังไดอ๋อ
แม่นจ้ะ
ก็เลยมาลองขายเบิ่งแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มื้อแรกขายดีบ่
มื้อแรกก็บ่ทันดีแล้วเพราะว่าหาลูกค้าอยู่
อ๋อ
ก็ลูกค้าก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจั่งซี้นะ
อืมมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะแต่ต้องใส่เวลาแหน่หน่อย
แม่นจ้ะ
เออ เออเป็นคนเป็นคนจังหวัดใดเนาะครับเนี่ย
ร้อยเอ็ดจ้า
ร้อยเอ็ดอ๋อโอเค อืมกำลังย่างใหม่ๆเลยครับเนี่ย กำลังลงกำลังลงเลยฮ้อนๆอ่า อ่ะฝากร้านนะครับ ฝากร้านได้เลย ว่าขายจุดใดเนี่ย
อยู่หน้าหมู่บ้านสอชัยซิตี้ถนนเอกชัยเด้อจ้า
อ๋อครับครับครับ ประมาณนี้เด้อกาสิอยู่ ย้ายไปแถวนี้เนาะละแวกนี้เนาะ
แม่นจ้า
ของเย็นบางกอกแล้วก็แถวนี้ล่ะ
โรงงานข้างๆนี่ล่ะ
ประมาณนี้ ขายหอดจังโมงครับ
ไอ้เที่ยงกว่าๆของก็หมดแล้วจ้ะ
อุ้ย เที่ยงกว่าเบิดแล้ว
แม่น
ออกมาจังโมงครับนี่นะ
เจ็ดโมงจ้ะ
ออกมาเจ็ดโมงเที่ยงกว่าเบิดแล้ว
แม่น
ฟาดปังอุ้ยยอดขายเป็นยังไงครับ <laughs>
ยอดขายอยู่วัง สี่พันกว่าๆเกือบห้าพัน
มือหนึ่ง
สี่พันห้าพันนี่แหละครับ
อันนี้ต่อมือนะ
ต่อมือ
แม่นจ้ะ
โอ้
สี่พันกว่า
สุดยอด ก็ดี <laughs> ดีมาก ถือว่าอยู่ได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
อยู่ได้สบายเนาะ
ครับอยู่ได้อยู่ครับ
ก็ยังดีก็เฮ็ดงานอยู่จ้ะ
ถ้าเฮาต้องอาศัยขยันเราขายต้องขายบ่ค่อยมีมือหยุดปานใดครับผม
เออ อ๋อ ขายทุกมื้อเนาะ
แม่นครับแม่น
อืม
บ่ใครได้หยุดดอกจ้ะขาย
อืม โอเค โอเค ปังๆครับ
ครับ
อ่ากำลังติดต่อใหม่ๆนะครับไปผ่านไปผ่านมาเส้นเอกชัยนะครับ แถวหน้าหอเย็นบางกอกถึงหอเย็นศักดิ์สวัสดิ์กะ
หน้าหมู่บ้านสอชัยซิตี้
แวะร้านพี่ได้ครับ อ่าซอไซซิตี้นะ ตอนเช้ากับปักหลักอยู่นี่เด้อซอไซซิตี้แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้ อ่ะขอบคุณหลายๆครับค้าขายลำด้วยลำด้วยครับพี่ครับ
ครับครับครับ ครับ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 ผมครับครับ